ค่ะ
แล้วทีนี้เราเราเหมือนกับผ่านพ้นมาเนี่ยถือว่าน้อยนะสำหรับคุณสิริมาเพราะว่าไม่ได้ใช้ช่วงหนึ่ง
ครับ อา
ตั้งสามปีเนี่ยนะแต่ทีนี้คนเราบางคนบอกเออไม่ต้องใช้อะไรเลยล้างหน้าธรรมดาจริงไม่ถูกนะ
ครับ
มันก็คือแบบปัญหามันก็ไม่ได้จะดีขึ้น
ใช่
อ่านะคะทีนี้พอมาเจอบาโคนี่แล้วยังไงดีคะต่อไปก็คือเราสมัครเลยหรือว่า
ดูก่อน
เราดูก่อนหรือว่ายังไงคะคุณสิริมา
ก็ดูอยู่แค่สามสี่วันเองอะ
ค่ะ
โอ้
อ๋
ดู สาม
อ
ก็เลยสนใจก็เลยสมัคร
สี่วันเท่านั้นเอง ครับ
สมัครสมัครตัวไหนไปคะเซตสมัคร
ก็ พอดีตอนนั้นคุณประธานเออ เห็นเขียนแบบสมัครว่าราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะค่ะ
อ๋อ
สมัครดู
เซตนี้ใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าก็อยากทดลองใช้เพราะว่าราคาทดลองใช้ที่แรกมันก็ไม่แพงค่ะ
อ่าก็คือได้สามตัวเลยถูกไหมคะ
ครับ
ได้เจลล้างหน้าได้ตัวบำรุงนะคะเซรั่มก็คือ
ค่ะ
ครับ
ตัวบำรุงนะคะก็คือ Seven Day Perfect ตัวครีมบำรุงแล้วก็ตัวกันแดด
ครีมบำรุง ครับ ครับ
งั้นทีนี้ถามกันเลยเอาเอาแค่เซตนี้เซตเดียวก่อนถูกไหมคะครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถามคุณสิริมา
อา ครับ
คุณสิริมาขาเจลล้างหน้าเนี่ยเราสัมผัสครั้งแรกแตกต่างจากเจลล้างหน้าทั่วไปที่เราเคยใช้ไหมคะ
อะไรนะคะ
อ่าเจลล้างหน้าของตัวบาโคนี่เนี่ยค่ะ พอเราใช้ครั้งแรกเนี่ยแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่เราเคยใช้ไหมคะ
อ๋อแตกต่างค่ะ แตกต่างมากเลยค่ะแบบ
อ่า
แบบล้างหน้าแล้วหน้ามันจะไม่แห้งเลยค่ะเพราะปกติตั้งแต่ไอ้นั่นมาก็หน้าแห้งมาตลอดเลยอะค่ะ
อืมแต่ถ้าล้างตัวนี้แล้วไม่แห้ง
พอใช้ตัวนี้แล้วก็แบบหน้าไม่แห้งแล้วก็แบบรู้สึกว่าสะอาดนะคะ
อ่าสะอาดแล้วนุ่มด้วยไหมคะ
นุ่มค่ะ
อ่านุ่มอันนี้คือความแตกต่าง
ครับ
นะคะแล้วตัวบำรุงล่ะคะอันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นถ้าเกิดเราไม่มี night cream นะคะเราก็ใช้ทั้งเช้าและเย็นตัว Extra นะคะตัวนี้นะคะ Everything Perfect ตัวนี้นี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแบบกระปุกแรกที่ที่สั่งสมาชิกมาก็ใช้ได้แค่สิบห้าวันเองอะ
อ๋อสอง week สอง
อา
week ก็คือเราใช้เช้าเย็นไงคะแต่
ครับ อา
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราใช้เช้าอย่างเดียวแล้วก็มีตัว night ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆ
ในด้วย หนึ่งอา ประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไป
อ่าเกือบสองเดือน
ครับ
ทีนี้เราใช้ไปประมาณ ครั้งแรกเนี่ยเราสัมผัสถึงกลิ่นถึงถึงความ เรียกว่าเนื้อของครีมนี่เรารู้สึกยังไงกับมันบ้างคะคุณคุณสิริมาค่ะ
แบบ ชอบมากเลยค่ะเพราะว่ากลิ่นมันหอม
อ่า
อ
ค่ะหอม
อ่า
า
แบบหอมกลิ่นโสมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วเป็นยังไงคะผิวของเรามันมันไหมคะพอเวลาทาสัมผัสไปแล้ว
มันค่ะแบบใช้แล้วแบบหน้าไม่แห้งแล้วก็ไม่มันนะคะรู้สึกแบบดีอะทาแป้งก็ติดหน้าดีอะ
อ๋อ ครับ
อืมงั้นตบท้ายอีกตัวหนึ่งสามขั้นตอนนะ
ครับ ใช่
แล้วก็คือกันแดดสุดท้ายนี่เป็นยังไงคะปกติใช้กันแดดไหมคะคุณศรีมา
ปกติไม่ค่อยได้ใช้ค่ะเพราะว่ากันแดดเราใช้แล้วหน้าจะมันมากเลยค่ะ
ครับ
อ่าแล้วพอได้ใช้ตัวนี้ล่ะคะ
แต่ อะไรนะคะ
พอได้ใช้ของบาร์โคนี่แล้วเป็นยังไงคะ
ใช้แล้วดีมากเลยค่ะ
ครับ
อ่า
หน้าก็ไม่มันแล้วก็ทาแป้งก็ติดทนดีค่ะ
อา ครับ
อ่าก็คือไม่เหมือนอย่างที่เราเคยใช้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือกันแดดตัวนี้เนี่ยไม่มันเลย
ค่ะ
อ่ะงั้นถามกัน
อืม ครับ
เพราะเราเคยบอกว่าประมาณเจ็ดวันจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องทีนี้ต้องถามทางคุณสิริมากันนิดนึงก่อนที่เราจะไปไปไปกล่าวถึงคำคำขวัญนะที่ให้เรามาทีนี้คุณสิริมาค่ะสามขั้นตอนนี้เนี่ยจากปัญหาที่เราเป็นอยู่นะคะเกือบจะทุกปัญหาเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไหมคะว่าผิวหน้าเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงแบบไหนบ้างเอ่ย
ครับ ครับ ครับ
เปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะ
ครับ
เจ็ดวันเนี่ยรู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยแบบกระชับเข้ามาเลยค่ะไม่กว้างเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ
ครับ
อืมนอกจากรูขุมขนแล้ว
แล้วก็หน้าก็เริ่มใสขึ้นค่ะ
หน้าใสขึ้นค่ะ
หน้าใสขึ้น รูขุมขนเล็กลง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าฝ้ากระก็คือยังยังไม่จางอะค่ะ
อ่าก็คือยังจางไปไม่หมด
อา
ยังค่ะ
ครับ
อ่าแต่หน้าใสคือทุกอย่างดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
เหลือฝ้ากระเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะอ่าเพราะว่าเพิ่งสิบห้าวันนะคะบางทีฝ้ากระเราอาจจะลึกนะคะอาจจะต้องใช้เวลา
ครับ อา ครับ
อ่ะทีนี้ภาพรวมก็คือเจ็ดละเจ็ดวันแต่ใช้ตั้งแต่เดือนอะไรนะกรกฎา
ครับ กรกฎา
สิงหากันยาตุลาใช้มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้หรือเปล่าคะ
ก็เออ Seven Day อะใช้แค่กระปุกเล็กค่ะพอ
ค่ะ
ครับ
หมดแล้วก็ไม่ได้สั่งต่อก็คือสั่ง
อ่า
Day and Night มาใช้อย่าง
อ๋อ Day and
อ๋อ
เดียว
ก็คือตัวแก้ฝ้ากระโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
Night ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะพอใช้แล้วเป็นยังไงคะนี่
ตอนนี้กะจางไปเยอะแล้วล่ะค่ะ
ชุดสีเขียว อื
ฝ้าก็เริ่มจางเยอะแล้ว
ม อืมแล้วหน้าขาวใสกริ๊กอยู่ไหมฮะ
ก็ <laughs> ก็ใสขึ้นค่ะแต่ว่าฝ้ากระยังยังหายไปไม่หมดค่ะ
ค่ะ อ่าแต่แต่จางลงไปเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อ
จางเยอะแล้วอะค่ะที่ตรงที่เข้มๆก็ยังอยู่แต่ที่บางๆก็เริ่มหายไปเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านี่คือภาพรวม
อืม ครับ
ของผู้ที่เรียกว่า เอส เอ็ม เอส
ครับ
เข้ามาเห็นไหมเขาเรียกโชคสองชั้น
อืม
เน่โชคสองชั้นเลยนะคุณสิริมาค่ะเพราะว่าคุณสิริมาเนี่ยถือว่าได้ เอส เอ็ม เอส
ครับ
เคยคิดไหมคะว่าเราส่ง เอส เอ็ม เอส มานี่เราน่าจะได้รางวัล
ก็หวังนะคะ
ก็หวัง <laughs>
หวังเนี่ย ก็คงได้ตามหวังนะคะไม่เลือกเกิดแต่เลือกสวยไม่เลือกรวยขอเลือกบาร์โคนี่จริงเปล่า
จริงค่ะ
อ่า
อ้อ
ทำไมอะคะคุณสิริมาขาแหมขอขอตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันต้องออกมาจากใจนะถึงจะคิดอย่างนี้ได้นะ
อืมใช่ครับ
ก็
อืม
ถึงถึงแม้ว่าเราจะรวยแต่เราไม่สวยอะให้ไป
อ๋อ
เออ
รักษาหน้าที่ไหนเสียเงินเสียทองไปเยอะมันก็อาจจะไม่หายก็ได้นะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
อืม
อา
เพราะว่าบาร์โคนี่ของเขาดีจริงๆค่ะ
อืม
โอ้โฮ
นี่ <laughs> งั้นเดี๋ยวอย่างนี้นิดนึง
สมแล้ว ครับ
นะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าได้รับนะคะก็คือไปสำรองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่างั้นอย่างนี้นะคะเราอยากให้เชิญชวนนะก็คือเพื่อนๆนะคะที่ชมรายการนะคะไม่ว่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะมาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราบอกว่าไม่เลือกรวยนะเราเลือกบาร์โคนี่เพราะว่าถ้ารวยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่สวยเราขอสวยก่อนแล้วรวยตามมาทีหลังอ๋อเราจะชวนเพื่อนๆของเรายังไงดีคะมาสวยพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็อยากจะชวนคนที่ดูรายการนะคะ แล้วก็คนที่สนใจนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ เพราะว่าบาร์โคนี่ใช้แล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ ขนาดปัญหาเยอะมากๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะรักษาได้ค่ะ
ค่ะ
พวกบาร์โคนี่ของก็ดีจริงๆค่ะ
โอ
โอ้โห
้
นี่
แฟนพันธุ์แท้
นี่ค่ะ เรียกว่าโชคสองชั้นนะคะ รับสินค้าฟรีไปแล้วก็คือตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ
ครับ
ตัวอะไรคะจำชื่อได้ไหมคะ
Barcony
Extra Everything
เพอร์เฟก
Perfect ค่ะ
อา
Perfect นะคะ เป็นสูตรใหม่เป็นส่วนผสมของผล
องุ่นค่ะ
อา
แน่องุ่นสีม่วงจากประเทศอะไรคะ
ประเทศออสเตรเลียค่ะ
แน่
โอ้โฮ
โอ้โหนี่เห็นไหม
แฟนรายการตัวจริงนะครับ
รายการตัวจริงจริง
ครับ
ๆ เลยนะคะ แฟนพันธุ์แท้ของเรา อ่างั้นไปรับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยสำรองไปละ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะอีกสิทธิ์หนึ่งนะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ได้ค่ะ คุณสิริมาค่ะ รับส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับ
นี่เดี๋ยวคุณสิริมาไปสำรองเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงวันหลังเราคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาอีกนะ
ค่
เดี๋ยวจะ
<laughs>
ะ
ได้รับอีก โอเคค่ะ โชคดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่โอ้คุณแม่อีกหนึ่งคน
สวัสดีครับ อาเห็นไหม ครับ
นะคะ ก็ช่วง สองถึงสาม ขวบนี่ก็ต้องมีความอดทนกับลูกเยอะนิดนึงเพราะเขาจะบอกว่าเป็นช่วงนอตตี้อะค่ะ
ครับ
ช่วงดื้อ
เด็กกำลังซนใช่ไหมครับ?
เด็กกำลังแบบอยากรู้อยากเห็นพูดอะไรนะคะท่านผู้ชม
อืม
ซ้ายทะลุขวาเขาไม่ฟังเขาจะทำเขาจะทำดื้อ
อือฮึ ครับ โอ้โฮ
คือแบบจะทำจะทำจะทำอ่า
นี่ ครับผู้มีประสบการณ์ตรงมาพูดเลย <laughs>
ตรงค่ะท่านผู้ชมตรงเหนื่อยมากค่ะ แต่ถ้าพ้นสองขวบไปแล้วพอเข้าสามเนี่ยเหมือนกับเขาเริ่มเข้าใจ
ครับ เริ่มเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม?
อ่าเริ่มแบบเหมือนกับพอพูดแล้วเริ่มเข้าใจ
อา เริ่มฟัง
ใช่ แต่ว่าพอเริ่มสามขวบนี่ท่านผู้ชมค่ะต้องมีเหตุมีผลมากนะ
อืม ต้องอธิบายใช่ไหมครับ?
เวลา พูดกับเขาเนี่ยเขาจะ
เพราะอะไร
เออทำไมวายอะไรเงี้ยคือเขาจะถามเราตลอดเราก็ต้องหาเหตุผลให้เขา
ทำไมเออ ครับ
ว่าบางทีเราบอกอ่ะเดี๋ยวแบบเอ่อมามิจะไปทำงานทำไมอะทำไมต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีคำถามเยอะเพราะฉะนั้นเราอย่ารำคาญนะคะ
<chuckles> เออ ครับ
ตอบลูกไปค่ะ
อืม
มันก็ถือว่านะคะเขาจะกำลังเรียนรู้กับเรา
ครับ
นะคะ ก็เอาเป็นว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยซูซานมั่นใจว่าทุกคนก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับลูกแน่นอนแต่จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่กับลูกด้วย อยู่กับสามีด้วยแล้วก็เราสวยด้วย
สวยขึ้น <laughs>
<laughs> เพราะเรามั่นใจกับท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะเราต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่สูตรใหม่ แต่เป็นสูตรเดิมนะคะแต่เพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น
ครับ อา
เหมือนกับตัวเจลล้างหน้านะคะที่นิ่มอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็เพิ่มความนิ่มขึ้น
ครับใสขึ้น
นะคะแล้วก็ใสขึ้น
เด้งขึ้น
เด้งขึ้นคือเป็นสูตรเดิมเบสิกแล้วเราเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาย้ำมาเน้นกันอีกนะคะในช่วงหน้า
ครับ
นะคะ แต่ช่วงหน้านะคะเราจะให้ไป ชมอะไรเพลินๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
สวยๆงามๆจูเวลรี่นะครับเสื้อผงเสื้อผ้า
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่นะคะ อ่านะคะแต่จิวเวลรี่เซตนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้จัดจำหน่าย
อ๋อ
แต่ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะท่านผู้ชมก็สามารถสอบถามได้เพราะว่าจริงๆเซตนี้เนี่ยของซูซานจะเป็นเสาสีแท้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นทองแท้แล้วก็เพชรแท้
ฮะ <chuckles>
อ่านะคะสร้อยนี่ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเคลือบทองคำขาวเนี่ยทั้งเส้นเลยไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ได้เคลือบนะคะเป็นตัวทองคำขาวเลยแล้วก็แล้วข้างหลังนะคะเป็นสองอันก็คือเป็นทองแท้
ทองคำขาวอ๋อ อา
อ่าแล้วไอ้นี้เคลือบก็ทองแท้เพชรแท้
ครับ
นะคะทุกอย่างแท้หมดเลยอ่าเป็นเพชรแท้ๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็มุกเซาซี
เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะดีไซน์นี้นะดีไซน์นี้เนี่ย
ครับ โอ้โฮ
สอบถามดีกว่า
สวย
เพราะว่าจริงๆเนี่ยหายากมันเป็นดีไซน์ที่ทำขึ้นนะคะแต่ราคาก็ถ้าเปรียบเทียบท้องตลาดไม่แพงแต่ถ้าบางคนไม่ได้เล่นเนี่ยอาจจะบอกว่าแพงแต่ถ้าถามคนที่ชอบนะคะท่านผู้ชมไม่แพง
ครับ อา ครับ อืม ชอบนะ จะถือว่าไม่แพง
ไม่แพงค่ะท่านผู้ชมเพราะซูซานต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าจัดจำหน่ายอย่างเซ็ตอย่างนี้นะคะแสนก็ยังเอาไม่อยู่นะคะหนึ่งแสนนี่เอาไม่อยู่นะต่างประเทศอ่าเพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ถ้าอยากได้นะก็สั่งเพิ่มได้เพราะเซตนี้เป็นของซูซานซูซานสั่งทำเอง
ครับ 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 ใช่ ครับ
อ่าแต่วันนี้เอามาให้ชมกันเอออย่างบางคนอยากมีดีไซน์อะไรก็ลองทำดีไซน์มาเราทำให้ได้เราก็จะทำให้
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้นะคะชแวบไปช่วงหน้าของเราดีกว่าค่ะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ท่านผู้ชมสามารถออกงานได้
ครับ
นะแล้วก็ราคาไม่แพงมาก
อืม
นะคะเพราะว่าหนึ่งเป็นการเคลือบ
ครับ
นะคะแต่ว่าเพชรเนี่ยเราใช้เพชรชวาลอฟสกี้
ครับ
นะคะเอาเป็นว่าลองไปชมกันดีกว่าเผื่อท่านไหนถูกใจนะคะจะได้เอาไปออกงานได้ในราคาพิเศษค่ะท่านผู้ชมค่ะกับช่วง
ใช่แล้วครับ อา ไฮโซไลฟ์ by ซูซานครับ
ค่ะไปชมเลย